กันต่อนะครับ กับวันนี้นะครับ ก็มา หาแมงอีนูนกันเนาะนะครับ ในช่วงค่ำคืนนะครับ เดี๋ยวดูให้ดูเวลาเนาะนะครับ ตอนนี้ก็ นะครับ เวลา สามทุ่มจะครึ่งแล้วเนาะ สามทุ่มจะครึ่งแล้ว นะครับ การเดินทางของเรายังอีกยาวไกลเนาะ นะครับ เพื่อตามล่าหาแมงอีนูนนะครับ
บินบินมาเปิดฟ้าเปิดฟ้า ไม่คือไม่คือ แบตแล้วก็เปิดอันนี้
ตรงนี้จะเป็นสวนยางทั้งนั้นเลยสวนยางของชาวบ้านนะครับ ที่ เขามาปลูกแล้วก็เป็นที่ของเขาเนอะเนาะเป็นที่ของเขานะครับ ก็
มันกล้วยอะไร
อ่าก็จะมีต้นลำดวนเนาะนะครับ ที่
มันเกาะอะไรที่เหรอมันชอบไฟมั้งค่ะ
เขาปลูกเอาไว้แล้วมันขึ้นนะครับ บางทีมันก็ขึ้นตามธรรมชาติของมันเนาะ
ติดความอบอุ่น
นะ กับ ต้นลำดวนนะครับ
เฮ้ยน้ำอะไร น้ำเมา
เฮ้ยมานี่
หมาชอบกินของเมา
มานี่เร็ว
ขวาใครร่วงวะ ขวาใครร่วง เอาต่อไม้มัดไม้ เอาเชือกมัดตัดเอา
เชื่อไหม นะ
แน่เชือกตรงพี่ออนอะยาวหน่อย
คือนี่ไง นี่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 
เป็นเชือกเชือกที่พี่ออนมัดอะ
นี่ตัวหนึ่ง
นั่นน่ะอันนั้นอะยาวหน่อยนะตัด
นี่
ตัดตรงไหน
อุ้ยล่วง
ฟันกัดแตกฟันกัด
เอาแต่ไม่เก็บไข่หรอก
อ้าวไปอีกแล้ว แตกฟันกัด
นั่นน่ะนั่นน่ะนี่
ฟันกัดแตก อุ้ยเริ่มกินเยอะเลยอุ้ยกินกับหมดเลยเนี่ย เอาของพี่มาได้อยู่
บินแล้ว <laughs> มานี่แล้วเยอะแยะเลยเนี่ย
จับไม่ได้สักตัว
อะไร ที่ไหนอะไร
บินแล้ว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 
ก็เปิด เปิดบ้านเปิดบ้านใหม่เหรอ ติดนิ้ว
เอาอันนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ
มันปิ้วมั้ง บ๊อบมีดตรงนี้
โอ้โอ้มันกิน
ไหน
นี่นี่นี่ไปเก็บ อืม
ไหน
นี่ เห็นไหมตูด
ไหนวะ
ตูดแดงแดง
จ้า อ่ะกระดิบ ไอ้โตตราดิเอาตรงนี้หน่อยเอาตรงนี้หน่อย
บินไปแล้ว
เอาตรงนี้หน่อยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่ที่หนูนะ
เยอะมากครับ
เยอะมากแต่สอยไม่ได้
ตามล่าหาแมงมุมแต่สอยไม่ได้เลย
มันบิน
อ่ะ
มันมันบินหนี
โอ้ยอุตรดิตถ์
เนี่ย โอ้ต้นนี้ได้ตั้งหลายตัวเลยแหละ มันบอกว่ายา
อย่า
มันไม่เอาเลยนั่นน่ะ อีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
โอ้ร่วงอีกแล้ว
ไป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 
ไหนอ่ะ
นู่นนู่นนู่น
ไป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 
สอยยากเลย
เออ
โอ้บินโฉบหัวเลย
อืม
อ่ะ อ่ะ
เมื่อกี้มันลงมาตรงนี้ แต่หาไม่เจอ เมื่อกี้โดนจิ้มเลย
โอ้ต้นนี้เยอะว่ะ ร้อยร้อย
ข้ามยังไง
ไปนี่ไป
ระวังลวดหนาม ลวดหนาม
โอ้ย
ไม่โดน ไอ้ยังไม่โดนมัน
นี่ไอ้เล็กมันบินมานี่แล้ว
ร่วงแล้ว
<laughs> ล่วงที่ไหนแล้วนู่นนู่นบิน
แต่มันบินไปไหนแล้ว
สับปะรดไปแล้ว
อ่ะดาวออน
บินแล้ว ไม่ทันแล้ว เกาะขาเกาะแขนไปไหนแล้ว
<laughs>
เออ โอ้ย บินเกาะหัวยังไม่รู้เลยยังไม่เห็น
อ่ะ
อ๋อมันอยู่สูงอ่ะไม่ถึง อันนั้นอ่ะหอยมัน เกาะแน่นมาก
ให้ไงพวกให้ไง
โอ้ยโชว์ตัว
ขี้วัวที่เขาเอามาใส่ไอ้นี่แน่เลย ใส่ใส่อะไรนะสวนยางใช่ไหม เป็นขี้วัว ตอนนี้เราอยู่ในป่ายางนะครับป่าสวนยางเนาะ เดินกลางคืนค่อนข้างที่อันตรายเนาะนะครับแต่ก็ สำหรับ ผู้ที่เขาเดินประจำเนาะนะครับเขาก็ ไม่กลัวอะไรนะ แต่สำหรับเราแล้วแบบว่าเราก็ยัง มี ความกลัวอยู่นั่นแหละเนาะนะครับกลัวว่า หลายอย่าง กลัวนู่นกลัวนี่กลัวงูกลัวงู นะ ลูกน้อง ลิ้นห้อยหมดละ เดี๋ยวมันก็วิ่งขึ้นมาใหม่ไง
ผ่านเลยไป ไม่ใช่นู่นเลยมันไปนู่น
นู่น
ไปแล้ว
เห็นแสงไฟนู่นแบบคนทั้งนั้นนะครับ ที่เขา มา หาแมงอีนูนเนาะ
หาได้ไหม
ไปทางไหนต่อ
ไปนู่นลัดไปนู่น
ไหน
ทางป่า
เออ ไปดิ
ไปแล้วมัน
ก็ไม่เป็นไร เราก็ไป
มาลัดสวนเรามาแล้ว ไป
ไป
เรื่อยๆเดินเที่ยว ไร่มันใกล้ คนแมงกะพรุนเข้าป่า
<laughs> เล็ก นี่ไง สองตัว เป็นไงล่ะ เนี่ย สามตัว โอ้โห หนึ่งตัว อุ๊ย นั่น ล่วงเลย นะครับ นี่ สองตัวเลย สามตัว สี่ตัว เอาเร็ว มาเอานี่
ได้เยอะไหม อืม เฮ้ยตรงนี้มืดมากเลย แสง เอา สัญญาณไม่ถึง
ไม่ถึง อันนี้มันเริ่มมีสัญญาณหรือยัง
ตรงนี้ก็คือมันจะไม่ค่อยมีสัญญาณ
เหรอ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราต้องล่ำลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิป ยังไม่จบเท่านี้นะครับ ยังมีต่ออีกนะครับ ก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับกับ
บางทีมันก็เกาะอยู่ตรงต้นเล็กๆนะ
คลิป กลางคืน